สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพายหนุ่มสุรินทร์ศิษย์อท่าตูมนะคะวันนี้เราก็จะพาพี่คำน้อยนะคะ เข้าคอกนะคะ ตอนเย็นนะคะว่าจะ มานะคะเทปูนในหลักของเขาก็คือ น้ำไม่ไหลนะคะ เลยไม่ได้เทเลยนะคะ วันนี้ นี่เราก็จะเอาพี่คำน้อยนะคะ เข้าคอกเสร็จแล้วเราก็จะพาพี่หนุ่มกับพี่โก้ออกเดินนะคะ
อ้าว แม่กว่าแม่อยากจะได้เนา หนู กระมะแม่เนา จิบใบวานนักเราละเนาะ ที่ปืนมาอยู่ในกันยาจำแน่นะ
เดี๋ยวเราเอาพี่คำน้อยเข้าคอกเสร็จนะคะ แล้วก็จะพาพี่หนุ่มพี่โก้ ออกเดินนะคะ ก็วันนี้เราต้องรอหน้าขัน ซึ่งหน้าขันก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ กับคุณปูรุ่น แต่ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วก็เอาออกเดินตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ถ้าค่ำกว่านี้กลับไปบ้านก็จะค่ำแล้วก็ ถึงเวลาของปูรุ่นกินข้าวด้วยนะคะ ก็นะคะสำหรับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะไหนว่าจะตกมัน ทำไมไม่เห็นตกนะคะ ก็เพราะว่าพี่คำน้อยเขาผอมลงมากนะคะ เพราะตอนเช้าคุณปูรุนก็ยังพูดค่ะตอนแรกคิดว่าแต่หนูคิดไปเองหรือเปล่าในความคิดส่วนตัวนะคะหนูก็เคยบอกไปคลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็ไม่ได้คิดไปเองนะคะ ก็ปูรุนก็พูดเหมือนกันนะคะว่าพี่คำน้อยเขาก็ผอมลงเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ตกมัน ถ้าอยากให้เขาตกมันเราก็ต้องบำรุงเขานะคะ โดยการให้เขากินเยอะๆ เช่นอ้อยผลไม้อะไรต่างๆนะคะ
หวกหวกใส่หวกหวก
นี่ก็มีควานมาช่วยหลายคนเลยนะคะ ในบริเวณบ้านยี่สิบหลัง
จะเลิศบ้านเลย
มีหลายท่านเลย
พ่อพลายเออ
เดินเร็วเกินนะคะ ปิกาจูออกนี้ก็คือเราไว้วางใจเขาได้นะคะ <laughs> เข้าผิดที่แล้วพี่คำน้อย พี่คำน้อยเห็นนี่นะคะนี่ หญ้าจะไปกินหญ้า อ๋อตะเลิดตะเลิดตะเลิด
ตะเลิดแล้วค่ะตะเลิดคอกแล้วค่ะ ยังไม่อยากเข้าไปนอนค่ะพ่อพลายแล้วอยากยังไม่อยากนอน ยังอยากจะเดินเล่นต่อ
ตะเลิดคอกนะคะพี่คำน้อยไม่มีเบรก เป็นฉายาของพี่เขานะคะว่าอ้าวนั่นไม่ยอมเข้าคอกนะคะ เอางานยากอีกแล้วเนาะวันนี้
คอกแล้วค่ะ
นี่ในมังไงเราจุ่มสัตว์ในเลยเมื่อกี้ไงก็เลย รองจุ
ออกได้นะคะแต่เข้าไม่ได้ เขาไม่อยากเข้านะคะ
ไม่อยากเข้าค่ะไม่อยากเข้า
ดึงเขา ดึงเขาเลย สงสัยได้อยู่ที่สบายแล้วอย่าเข้าคอก
ไม่ยอมเข้าคอกนะเมื่อกี้ ไม่ยอมเลยนะคะ แต่เวลาออกนี่ออกเร็วมากนะ ตอนแรกเขาเดินไปฝั่งนี้นะคะ จะเดินไปฝั่งนู้น
มันพันอย่างนั้นมันดึงบ่เขาได้
ได้ออกจากคอกแล้วไม่อยากเข้าค่ะ เพราะว่าพ่อพลายว่ายังไม่ค่ำ <laughs> ยังไม่อยากนอน
เนี่ยมาพันทางนี้นี่นี่ อยากเดินเที่ยวครับสงสัยอยากเดินเที่ยว
เขาได้ยินว่าสองหนุ่มจะไปเที่ยวหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็คือเราจะพาพี่หนุ่มกับพี่โก้ออกเดินนะคะ พี่คำน้อยอาจจะออกเดินด้วย อยากไปร่วมแก๊งด้วยสักสามหนุ่มอะไรอย่างนี้นะคะ ไปโชว์สาวๆบ้านยี่สิบหลังนะคะ ก็เราไม่มีควานเพียงพอนะคะที่จะขี่คอนะคะ เราก็น่าจะพาเขาไปไม่ได้ เพราะว่าพี่คำน้อยเขา
พ่อพลาย
จะชอบลองใจควานนะคะ ถ้าควานเป็นควานคนแรกที่หัดขึ้นนะคะที่เพิ่งขึ้น
ตะนองไปตะนองอ้อมตะนองเลย อ้อมตะนองเลย คอกคอก คอกแล้วคอก
หนูเองก็เสียวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบวิ่ง
พ่อพลายเกิดเป็นคำสั่งนะคะ
จะเข้าได้ไหมนะ อันนี้เราก็ถือหอกเราไม่ได้แทงนะคะ สังเกตที่ตัวเขาเลย ไม่มีรอยแทงนะคะ เราถือไว้เพื่อให้เขากลัวเฉยๆนะคะ อ่า เข้าเสร็จแล้วนะคะ กว่าจะเข้าได้นะคะ ควานทุกคนนะคะ ตกใจหมดเลย ยากเลยค่ะ งานหินเลย
ตกใจค่ะ
เดี๋ยวก็ไปฝั่งนี้เดี๋ยวก็ไปฝั่งนี้นะคะ
นึกว่าพ่อพลายจะวิ่ง
คอยดูหน่อยล่ะจุกเตียวไปได้กับกระบือแก
มีสะพ้ายค่ะมีสะพ้ายควาน
นี่พี่คำน้อยเราไม่รู้ใจเขาจริงๆนะคะ
หมดแล้วภารกิจ
<laughs> ภารกิจวันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ
พาพลายคำน้อยเข้าคอกครับผม
อาจจะมี ตกใจบ้างอะไรบ้างนะคะ
พลายก็ทำให้
ตื่นเต้นนิดนึงครับผม
ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ
ทุกคนเลยนะตื่นเต้น เพราะพี่คำน้อยเขาเป็นช้างที่เราใจยากมากเลยค่ะ ถ้าคิดจะทำนี่เขาก็จะไปตั้งหลักก่อน แล้วก็กระโดดมาแบบ แบบเราไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ นี่คือลักษณะนิสัยของพี่คำน้อยนะคะ
เขาเดินอีกนิดนึง
นี่ก็ไม่ยอมเข้าคอกนะคะนี่ สงสัยพี่คำน้อยว่าอยากนอนนอกคอกนะ นอนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องเตรียมเลยนะคะ ค่ารถแมคโครมายกเขาขึ้นนะคะ
โก้
นี่ต้องมองมันอยู่
โก้ก็ยืนให้กำลังใจคุณปุกกี้นะคะ ปุกกี้สู้ๆโก้บอกอย่างนี้นะคะ
ไปอยากไปเดินกับพี่หนุ่มบ่ นะคุณตา
อย่าเลยอย่าเลยมันไม่มีคนที่ให้
นะคุณตา คุณไปไล่ข้างนอกอยากไปเดินกับ
ถ้าเกิดว่าจะเดินพร้อมกันสามเชือกก็เดินได้นะคะ แต่ติดอยู่ตรงที่ว่าไม่มีควานนะคะ
แล้ว
ก็ คุณน้าขันก็จะขี่พี่หนุ่ม ปุกเกตก็จะขี่พี่โก้นะคะ แล้วพี่คำน้อยก็จะไม่มีคนขี่นั่นเองนะคะ
มา มามา
จามนะคะ พี่คำน้อยไม่ยอมอาบน้ำ
เคยพูดว่ามัน
ก็หลักที่วันนี้ก็สะอาดนะคะ พ่อเตรียมที่จะ ลาดพื้นนะคะ เอาปูนมาลาด นี่เราเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้กะว่าเราจะลาดปูนวันนี้เลย แต่ว่า น้ำไม่ไหลนะคะน้ำประปาไม่ไหลไม่มีน้ำที่จะผสมปูนนะคะ
เดี๋ยวตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็เอามือเจ้าเขาจังใจ ตัวเน่า เนาะ มัดเอามองไว้เลย มันเอาก็ได้หรอก
วันนี้ก็เป็นงานสุดหินอีกวันนะคะ ก็ สไตล์พี่คำน้อยเลยค่ะแบบนี้ มันเป็นสไตล์ของเขาเลยนะคะ ก็หลายคนก็จะสังเกตเห็น
ทำในทุ่งกล้วยสู้แล้วลุง
เท่าที่ดูมาค่ะตั้งแต่ที่ป่วยและวิ่งชนต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะคะ
นี่ถ้ามันสู้คนมันสู้จะได้กัน มันเลย
อันนี้เขาอาจจะอยากแกล้งปูเกตเฉยๆนะคะ
มันต้องลึงกันจากสองคนตอนนี้ จังคอย เอาเขาผู้เดียวจังมันจะได้ มันจะว่าผู้เดียวนี่ไม่ได้ได้มันยัง ไปตะพึดตะพื้นเลยนี่
ที่เห็นสไตล์เหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังผูกโซ่นะคะ
ขาท่านนั้นมันเป็นแผลนั่นเห็นบ่
เพราะว่าอยู่ในคอกแล้วเขาสามารถออกจากคอกได้นะคะ
มัดไว้เลยมัดไว้ซื่อเลยนะต่อกัน มันบรุษวานเนาะหลุม
พี่คำน้อยบอกว่า
นึกจะเป็นน้อยๆมาปลายมันไวไว
โอ้ แค่อยากมาเดินดูบริเวณรอบบ้านเฉยๆอย่างนี้นะ ตั้งแต่บ้านเสร็จ
เยอะ
ยังไม่เคยออกมาเดินดูข้างๆเลย อยู่แต่ข้างใน
นี่ก็มันเป็นต้นต้นนี้เศร้าต้นนี้
อยากสำรวจค่ะว่าบ้านใหญ่เท่ากับบ้านพี่โก้พี่หนุ่มหรือเปล่ากว้างเท่ากันหรือเปล่านะ
ต้นมันนี่ต้นมันนี่ต้นนี้
เท่ากันนะคะเท่ากันนะคะความกว้างนะคะความ
ต้นนี้ต้นนี้เดี๋ยวพอจะมาใส่เราตัว
แต่ความยาวอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ความสูงก็
นี่คนคน เดี๋ยวจะมาใส่เองหรอก
ของบ้านพี่คำน้อยจะสูงกว่านะคะ
ไว้ตรงนี้ก่อน
เพราะว่าเราเผื่อไว้
โยนไปเลย
ทับเอาดินมาใส่ให้เขาอีกนะคะ อันนี้ก็กว่าจะเอาพี่คำน้อยเข้าได้นะคะ
ใส่สารสเปรย์นะคะ
ตกใจกันทุกคนนะคะ
พาย เวลานอนนะคะก็รองรับ
บ่
นี่แล้วก็ใส่สายพานนะคะ ว่าเขาจะ ให้พยุงตัวเขานะคะ เวลาจะนอนไม่ให้เขาเหนื่อยนะคะ
ในบาลามเจ้า
แล้วก็เขาได้บาดแผลที่ขานะคะ เป็นแผลอีกและเนื่องจากว่าผูกโซ่นานนะคะ
ไปที่นี่
เราก็เลยไม่ได้มัดโซ่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ คำน้อยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ขานะคะ ส่วนมากนะคะ
โอเคลุกตรงนี้เลยก็ได้ ขึ้นบ่ เออล็อกไป
พี่โก้ พี่โก้ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มี ชาวควานช้างทุกท่านนะคะ มาช่วยเหลือกันตลอดเลย มีน้าหมายนะคะ แล้วก็ อีกหลายๆท่านนะคะ ก็หนูเรียกสักไม่ถูกนะคะ ก็เลยไม่กล้าเรียกนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ